ยายจะไปขนกระถางที่ยายเพาะผักไว้ในบ้านผักมาไว้ในบ้าน มาดูหมูรมควันพี่หมื่นก่อน หอมหอม มันไม่สุกนะคะ แค่รมควันเฉยๆ ให้มันหอม แต่มันก็ไม่มีเลือดแล้วแหละ หมักเกลือไว้ประมาณ7 วัน หมักเกลือใส่เครื่องเทศใส่อะไรของเขาลงไปเนาะ เอารถเข็นใส่ไป เอาใส่ไปอย่างนี้ดีกว่า ยกไปง่ายดี เดี๋ยวไปดูไก่ก่อน เอาไอ้นั่นให้หน่อย เอาอาหาร เอาหญ้าให้ไก่หน่อย มองไม่เห็นดอกไม้บาน เดินมาดูดอกไม้ก่อน สวยไหม ว้าว สวยมากเนาะ เต็มเลย เต็มเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยเพื่อนๆ นู่นข้างหลัง พรุนป่านะคะ เดี๋ยวรอให้มันบานกว่านี้ก่อน เต็มต้นเลย เก็บผักไปต้มก๋วยเตี๋ยวกิน ก๋วยเตี๋ยวสดน้ำร้อนๆเพื่อน สดน้ำร้อนๆ อากาศหนาวๆ มันจะออกดอกเลยเด้อนี่ อากาศร้อนๆมาก็ออกดอกเพียบ นี่ไง จะออกดอกแล้วนี่ เอาข้างล่างดีกว่า เอาข้างล่างดีกว่า ไปเอาขึ้นช่ายหน่อยนึง ก็ได้กินแล้ว อันนี้ขึ้นช่ายกินใบนะคะ ไอ้กินยอด กินยอด กินก้าน มันจะไม่ฉุนเท่าไอ้ขึ้นช่ายใบ มันจะนิ่มกว่า หอมอยากกินยำเด้ เดี๋ยววันหลังดีกว่า นี่ ไปทีนี้ต้มก๋วยเตี๋ยวกินก่อน จะกินอันไหนดีเพื่อนๆ เย็นตาโฟหรือก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> สองจิตสองใจ ลูกชิ้น ยังแข็งอยู่เลย เอาไหนดี อันนี้ก็อยาก อันนี้ก็อยากเพื่อนๆ เอาไหนดี เมนูที่ได้คือเย็นตาโฟนะคะ โอ้ย แดดส่องเพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้นะคะ มารอลุ้นกัน ไม่มีไอ้นั่นอะอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ ไอ้แดงๆอะซอสพริกนะ ไม่มีซอสพริกใส่ มันขาวๆอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่มันขาวๆอย่างนี้แหละ ไม่มีซอสพริกใส่ โอ้ ก็อร่อยอยู่นะ ดีกว่า เออทำไมน้ำมันไม่แดงเนาะ แต่เส้นมันไม่เหนียวเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลอรสที่ยายขายนะก๋วยเตี๋ยวเลอรสโอ้โหเส้นเขาเหนียวนิ่มเหนียวเหนียวอร่อย แล้วขอปรุงรสก่อนนะ ปรุงรสของเราอีก ป้าเพื่อนๆยายขอกินก่อนเด้อพอได้ถูๆไถๆอยู่หรอกนะ ต่างแดนนะเนาะ พอได้ถูๆไถๆหน่อย